จังหวัดภูเก็ตลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยโครงการภูเก็ตแคร์อำเภอถลางเขตไม้ขาวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกานายบุญเสริมสุวรรณรัตภูมิที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายประวัติพิมานพรหมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายแพทย์หรินาถหัตยาภิรมย์แพทย์โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรวมถึงเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและอาสาสมัครสาธารณสุข พี ซี ยู หมุดดอกข้าวได้ลงพื้นที่ออกเยี่ยมผู้ป่วยเรื้อรังและผู้พิการที่บ้านประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในเขตพื้นที่ถลางจังหวัดภูเก็ตซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้มอบชุดของเยี่ยมอาทิผ้าอ้อมแป้งสบู่ผ้าเช็ดตัวให้แก่ผู้ป่วยจำนวนเจ็ดรายสำหรับโครงการภูเก็ตแคร์เป็นโครงการที่จะตั้งขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเพื่อดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยเรื้อรังและผู้พิการในจังหวัดภูเก็ตโดยการสร้างเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขใกล้บ้านให้เข้ามามีส่วนรวมในการดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยเรื้อรังและผู้พิการในชุมชนเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีและสามารถดูแลตัวเองได้ซึ่งการเยี่ยมผู้ป่วยโครงการภูเก็ตแคร์เขตพื้นที่ไม้ขาวในครั้งนี้ได้เห็นถึงการดูแลและการแบ่งปันความรักของคนในครอบครัวของผู้ป่วยที่คอยดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดทำให้ผู้ป่วยมีกำลังใจในการต่อสู้ที่จะทำให้ตนเองมีอาการดีขึ้นและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเพื่อสร้างจิตสำนึกให้มีความเอื้ออาทรกับชุมชนและสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นภายในชุมชนดังนั้นในกรณีพบเห็นผู้พิการหรือผู้ป่วยติดเตียงเรื้อรังสามารถติดต่อกองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม ห้า สี่ แปด หนึ่ง เก้า หรือ ศูนย์ เจ็ด หก สาม ห้า สี่ แปด สอง ศูนย์
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับโครงการภูเก็ตแคร์ ซึ่งนำโดยท่านนายกไพบูลย์ ปฏิสิงห์นะครับ ที่ท่านมีความรักความห่วงใยต่อ คนภูเก็ตและก็พี่น้องชาวภูเก็ตนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยนะครับ ที่ไม่สบายนะครับ มีการเรื้อรังและก็เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์นะครับสำหรับวันนี้ครับ โครงการนี้นะครับก็ได้ลงพื้นที่ที่ตำบลไม้ขาวนะครับอำเภอถลางนะครับ ซึ่งท่านนายกก็ได้มอบให้กับทีมงาน ซึ่งมีท่านสจประวัติพิมานพรหมนะครับสจในเขต นี้นะครับที่ได้ดูแลพี่น้องมาตลอดเวลา และก็คุณหมอหรินาถนะครับซึ่งเป็นคุณหมอที่ได้ดูแลผู้ป่วยมาตลอดเวลา ในทางกายภาพบำบัด ทางฝ่ายของสาธารณสุขนะครับ ทั้งของอบจและก็ของรพสต ไม้ขาวนะครับแล้วก็อสมนะครับที่ ให้ดูแลมาตลอดเวลาครับวันนี้ก็ได้ลงมาเยี่ยมผู้ป่วยทั้งหมดเจ็ดเคสนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับซึ่งเกิดจากในวัยชราและก็ในส่วนของเกิดอุบัติเหตุนะครับ สำหรับวันนี้ครับเคสนี้ครับก็เป็นเคสที่มาดูแลนะครับ คุณเปรมนะครับบริวารนะครับซึ่งอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ ท่านก็เป็นอัมพฤกษ์ ซีกซ้ายนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็อยากจะถามท่านสจประวัตินะครับท่านสจในพื้นที่นะครับถึง ความรู้สึกนะครับที่ลงมาพื้นที่ในวันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับขอขอก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณท่านนายกไพบูลย์อุปติสิงห์นะครับที่มีโครงการดีๆอย่างนี้ครับคือได้มาเยี่ยมชาวบ้านโดยให้จัดให้หมอแล้วก็พยาบาลแล้วก็ทาง แพทย์ประจำตำบลก็อีกอย่างหนึ่งอสมด้วยนะครับที่ได้เข้ามาดูแลผู้ป่วยอยู่ตลอดเวลาซึ่งเป็นการที่เป็นโครงการที่ดีมากนะครับเพราะว่าการที่ผู้ป่วย จะได้รับการดูแลนั้นก็คือเวลาขนย้ายก็ลำบาก แต่ถ้าทางหมอได้ลงมาอย่างนี้เป็นเรื่องที่ดีมากครับ เนี่ยครับผมขอขอบคุณท่านนายกไพบูลย์ที่ได้มีโครงการดีๆอย่างนี้ครับขอขอบคุณครับ
ครับนี่ครับเป็นความรู้สึกของท่านสจประวัติพิมานพรหมนะครับที่ ท่านได้ลงพื้นที่ตลอดเวลาครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่เราจะลืมไม่ได้ก็คุณหมอฮารีนานะครับซึ่งท่านได้ ลงมาดูแลตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับ
ขอบคุณครับ ผมในฐานะตัวแทนของ ชาวโรงพยาบาลอบจภูเก็ตนะครับรู้สึกภูมิใจครับที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมโครงการของท่านนายกนะครับ ก็การที่ได้ทางโรงพยาบาลได้มาเห็นผู้ป่วยถึงบ้านเนี่ยทำให้เรารับทราบ ปัญหาที่แท้จริงพร้อมจะได้นำปัญหานี้เข้าไปปรับปรุงแก้ไขนะครับแล้วก็ดูแลคนไข้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับผมครับ